คนเต็มรถแท็กซี่นี่
เจ้าเติมแซมเด้อพี่ใหญ่เด้อแซมเออแซม
อ้าวส งมื้อนี้สงกรานต์
เออไอ้แซมไอ้แซมนี่ไอ้แซม
เศร้าเออ
เออแซม
หายไปรถ
เอาสมเอา
เอาให้ให้ส่งไอ้ส่งเด้อพี่ใหญ่เด้อ
เอา เออสมเด้ อเอาในช่วงให้เศร้า มื้อนี้มือสงกรานต์โอ้หมอนี่ก็ได้โอ้
เออ
อันไหนไม่ดีก็ขอ
เออ
ไหลเฮาโอ้
อืม
เออ
ไปแกไป
เออเอาเอาแอมเอามา
ถ่ายแล้วแหละให้ตาอ้วนถ่ายเอาให้ป้า ไม่ไม่เอาเลย
เอาสง
เฮ้ย พ่อพี่ใหญ่
เอาอย่ามาพี่แม่ยาย
เออบ้านเดี๋ยวห้องกันสิไอ้
เออ
ส่งกันด้วยกันนั่นแหละ
เออเนาะ
สงตัวมื้อนี้มือสงกรานต์เนาะ
วันดีมือสันวันดี
เออ ไอ้แบงค์นี่ไอ้แบงค์
ไอ้แบงเด้อพี่ไอ้
เล่าแบบ
อืม
จำได้บ่จำได้ทุกคนบ่นี่
จำได้
แบงค์อันนี้แบงค์
ฮะ
เ
เอ
เอ
อ
ออ นั่น
อ
ก็บอกเลยไม่บอกเลยแม่โอ้แบ่งตัวนี้ก็ว่านั่นแม่พอดี
เออ
ไอ้แซมไอ้
เออ
เขาได้เออพอลุงจำได้อยู่ตัวนี่นะ
ผู้นั้นยายเด้อนี่เด้อ
เออ
นั่นแหละเออให้ช่วงให้เศร้าให้
เออ
ช่วงให้เศร้า
หายอยู่น้ำลูกน้ำ
หายหาย
อัน
หลาน
หาย
นี้ร้านไพ่อันนี้ร้านไพ่
แล้ว หลานไทยเนี่ยไอ้
หายนี่
ร้านไอ้ไอ้
แซม
เมียไอ้แซม
แซมอันนี้
เออเนี่ยไอ้แซมนี่
เออ
เออ
เออ ไอ้นางแอม เออ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งเออ
เออเอาสงกรารแล้ว
อ้าวน้อง
เอาพี่ไอ
น้องเป็นผู้ใดเจ้าว่าเออ
เออ
อืมไผเหนียว
ให้ช่วงให้เศร้า
ผู้ใดเหนียวจักว่าเอา
สงกรารแล้ว
นาปี
โอ้ยยิ้มอยู่เว้ย
เออ ปี
เออนาปี
รู้จักรู้จักอยู่หันยิ้มน่ะ
เออ
เออ
เอา
อืม
มึงก็มาใช่ไหมล่ะ
เอาไผที่จับหัน
เอาเอามาเอาแม่ยาย
มาแซมมาจับตะ
หมดแล้ว
พอลุงไปดิ
เอาเอาเจ้านั่นไป
ไอ้
เอาตาบิน
กันหมดแล้ว
อังบ่ได้ที่สิปล่อยลมอีกเลย
เอาตาบิน
จะจับ จับพอลุง
เออ
แต่บินมาให้ลงสูงอยู่เนาะ
ป้าไปจับป้าไปจับให้ไหมอันนั้นให้
โอ้
เออจับจับจับ
ให้ไหม
บ่ต้องบอกดอกผู้นี่บ่ต้อง
ขังนี่ไว้เออเอียงเราสิลง
เอา
บอก
เอาสุบิน
เอาอันนี้ถึงท้องมายังแขนปวด
เอา
เราปวด
แขนบ่
มาหยัง
แขนแล้ว
เอาคือสิบ่ให้กันซับขมาซะบ่
เอา
เอา
ตาบินตาบิน
เอาตาบินตา
ตา
เออตา
บินสงกร
บินตา
บิน
ารเออ
เอ้ย
ต้องไล่แขนเรา
เออแล้ว
เรื่องเรื่องขาใจ
เอาตาไม้มา
เออเอ้ยอยู่ดีมีแห้งน้ำได้ค้ำกันมาแล้วแต่มีแต่ผู้น้อยๆฮะ
เออ เออ
อืม
เอาละเรา
โอ้ยยังบ่ได้หรอก
เอา เอา
เออให้ช่วงให้เช่าให้หายกินข้าวหลายๆเดี๋ยวสิพาไปสูบยาข้างนอกอันเช่ากินแล้ว
ช่วงให้เศร้า เออ สงกรารแล้วเออ เออสิพาหาปลากับว่านี่ไหม
กินข้าวหลายแล้ว เอออยาก
ยายนี่ส่งไป
เอาก็สมอยู่นี่เด้
อยากสูบยาด้วยนี่
เอาส่งแม่
ไป
ซ้ำเล่า
เออ
ให้ส่งเอา
พี่ใหญ่เอ้ยขอโทษขออภัยเด้ออันใดที่นั่นมาพี่ไอ้ายก็อย่าสาถือสมถือสาเถาะ
ส่ง
อืม
ที่ละอันใดก็ได้ก็ยังเห็นเห็นกันนี่นะ
อืม
เนาะ
เอานั่งแตงมาบัดนี้
ขอเช็ดมือให้เรานะเอาเอาไปใส่ละลูกหลานเรา
เอาละ เอาไอ้นางแตงเอาบ่นี่
เออเอาละเนาะ
มันเป็นยังดอกที่มันป้อนเขาอยู่ตัวบ่ได้กินบ่เขากินอีกบ่เขา
นี่นี่มัน
เอาเราปวดแขน
กินตัวเนาะเรากินอยู่
ฮะ
กินอยู่
มาแม่นั่งแต่ง
มามา
อันนี้แม่นหยังนี่
ขนม
ขนมสิเอาเอาให้เพิ่นไอ้แซม
ขนมไอ้เนาะ
เอาเอามา
เออแซมเอามาให้แซมเอาขนมมาให้พ่อลุง
เอาให้เพิ่นเอามาฝาก
เอานี่ร้านเอามาให้ร้านร้านร้านเอาขนมมาให้เออหลานไผ่หลานใต้เอา
เออร้านเอามาให้ หลานไผ่หลานชาย
อืม
ขนมมาให้
เอา
เออ
มาทางกระบี่ที่จัดการให้
เอาออกไว้ ไอ้ไอ้นี่แม่นหยังนี่ อันนี้แม่นหยัง
ตาไม่ ตาไม่แม่นหยังนั่น
ไม่แม่นหยังนี่
โทรศัพท์
เดี๋ยวเพิ่นย่านเปียกเพิ่นย่านเขาหดน้ำเพิ่น
ไอแพด คอยกันเลยรีมาตั้งทีเลยผมอยากสั่ง
เออ
เอาเอียง
บอกนางแตงมานี่
บ่เดี๋ยวเพิ่นสิมาก่อนเขาให้
มาก่อน
มาป้อนเขา
ให้เรานั่งดีๆแล้วเราปวด
เอาทางกระบี่
เออ
แขนเรา
เออพิงพิงเออ
ข่อยกับพ่อข่อยเด้จังซี่ล่ะ
ที่ว่าปวด